ตอนนี้เราอยู่เกม aov กับ Bijan ป่านะครับ พอดีในทีมไม่มีคนยอมป่านะครับ เลยไปป่าให้ ก็เกมนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็ถ้าเวลาเล่น Bijan ผมจะฟาร์มจบ offlane นะครับ เพราะว่า Bijan มันสามารถ พาเพื่อนขึ้นขี่แล้วไป gank ได้นะครับ ก็คือ เราไปรับ offlane ไป gank เลนมังกรนั่นเองนะครับ เวลาเอา object อะไรประมาณนี้นะครับ
เลือดของฉันเหลือน้อย
ก็ตอนนี้เหมือน offlane เราได้เปรียบนะครับ กดไปตัวหนึ่งแต่เลนอื่นเราน่าจะยับอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะแบบกดสุดเลยนะครับ ตอนนี้ โอเคครับรู้มืออยู่นะครับ ทีมเขาเห็นแล้วนะครับ ว่าผมมาจากข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะยัดไปเลยนะ โอ้เขามีหลัง โอเคครับ แต่เพื่อนเราได้ครับ
โหดเกิน
ก็ตอนนี้ผมว่าผมจะ เอามังกรนะครับ แต่ไม่รู้อิลูเมียจะมาไหมนะ เพราะเขาซีซีเยอะนะครับ จริงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พีเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
แต่ฝั่งป่าเขาตายแล้วผมก็เลยอยากจะเล่นนะ พยายามลากมังกรออกมานะครับ โอ้โอเค ไม่ได้ละ สงสัยต้องค่อยๆเคลียร์เลนมาก่อนแล้วกัน เลือดผม จริงเพื่อนต้อง มาโซนนะครับ
รวมตัว
โอ้แต่เพื่อนเราไม่ไม่เอาอะไรแล้วครับ
ถูกโจมตี
โอเคผมตีไปเลยแล้วกันให้ตีมี่ไปกันนะ จะได้รู้ได้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะครับที่เขาล่อไว้ ก็ตอนนี้ผมได้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ยังไม่พร้อม
ก็สำหรับเพื่อนที่หาตัวสู้ Bijan ผมแนะนำเอ้ยไม่สู้แวนนะครับ ผมแนะนำ Bijan สู้แวนได้ดีนะครับ เพราะว่า ตัวมันขาตายแล้วก็ Bijan มี stun นะครับ
โจมตี
stun เยอะมาก ก็คือเราขี่ชนเข้าไปแล้ว skill หนึ่งซ้ำก็แวนก็แทบไม่ได้เล่นแล้วครับ แต่ต้องชนให้โดนนะ ตอนนี้ผมเก็บ punish ไว้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าฝั่งเขาจะมาเอา dark ไหมเผื่อเราจะได้ลาดนะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แต่เหมือนว่าจะไม่เอานะครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ก็เลยชวนเขาตีเลยนะ ตอนนี้ติด curse อยู่นะครับ แต่ผมมี punish ไงผมก็เลยว่าจะเอา ผมว่าผมน่าจะ ไป gank บนแต่ว่าช่วย mage พา mage ไป gank นะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยเลนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียนะครับอีกฝั่งเป็นโคเมนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาวีล่าขึ้นไปนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้า โอเคครับไม่เป็นไร เขาโดนขัดพอดีนะครับ เสียดายนะครับ โหอย่างนี้ไม่ดีนะครับเนี่ย
Am I
น่าจะจบเลยวะเนี่ย
going?
โทษด้วย
ผมเข้าไปจังหวะที่วิล่าโดนยกพอดีครับก็เลยขึ้นไม่ทันนะ เสียดายครับเอ้แต่เราได้สองนะครับ ตีมี่แรงจังอะ support ต่อยกันครับ โอ้โหตัวหนึ่งตดครับตัวหนึ่งเป็นซาชิมิหรือเปล่า ยังไงเนี่ยเออสวยดิโอ้ ulti ผม อีกนานเลยวะ
I am going to feast your eyes.
ยังไม่พร้อม
ไม่รู้เขาจะขึ้นมาหรือเปล่านะ
Dominating.
เพื่อนผมจะหมดนะครับ ได้ไหม
พร้อมแล้ว
แล้วตานี้ได้ปิดงานโอ้โห ผมมาก็โดนซาดิสตบสองรอบไปแล้วเนี่ย
เราชนะได้นะ
ก็ตายก็บอกเอ้ยพี่แจนเอากูมาฆ่าอีกแล้วเหรอ ตอนนี้ผมจะไปฟาร์มก่อนนะครับแต่ว่าเพื่อนเราไปบวกครับ หนึ่งหนึ่งอย่างนั้น เข้าสุดเลยดีไหมเนี่ย สุดไปเปล่า โอ้โหโดนจูกนะครับไม่น่าตามต่อเลยครับตอนนี้ผมว่าผมจะทิ้งนะครับ ไม่น่าช่วยได้ครับ
No.
Ally has been defeated.
It's an instrument passing down the Helios
อาเลเราห้าวไปหน่อยครับ
ของเราถูกโจมตี
เข้าไปหนึ่งสาม
Is key.
ตอนนี้ผมจะ หาฟาร์มดีกว่าเพราะว่าเขาอยู่กันเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนไหมไม่น่าเอาแล้วอย่างนี้ โอเคผมจะฟาร์ม buff ฟ้าก่อนแล้วกัน
Oh, the melody of the sand flute takes
ก็ตอนนี้ dark เกิดแล้วนะครับ
that guides you to the most precious thing in your life.
โอ้โหอา เลเราเอาอีกแล้วครับ ตอนนี้
ช่วยด้วย
ผมว่าผมจะเอา dark นะป่าเขาอยู่ข้างบนแล้วโผล่แล้วนะครับ ก็คือฝั่งไม่มี punish มาแย่งเราแน่นอนนะครับตอนนี้ ตอนนี้เขารู้แล้วครับว่าผมอยู่นี่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โห แล้วคือ carry ไม่มาครับ ยังไงเนี่ย เขารู้แล้วว่าผมอยู่นี่ครับ
ถูกโจมตี
เอ่อตีมีตัดพอครับอเลนเราห้าวเกินนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมจะ
นะขอบคุณ
ปล่อยเลนข้างนะครับน่าจะปล่อยบนแหละ ก็คิดอยู่ว่ายังไงดีครับโอ้โห ขึ้นรถไม่ทันนะครับ
Take me.
โอ้โห
เลนกลางของเรา
ตอนแรกผมกาจะขึ้นรถหนีนะครับแต่โดนโดนกระสุนสตันแวนก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมว่าผมจะดันกลางดีไหมนะครับเพราะว่าอีกฝั่งโดนเรียก ไปอยู่เลนล่างกันหมดนะครับ
รวมตัว
เหมือนเพื่อนเราอยากได้นะครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะ เอา
I had this best friend back home, but never mind.
เอาไม่ได้แล้วอะ ไม่เล่นนะครับไม่เล่นนะครับ จะเล่นเหรอครับเล่นจริงเหรอครับ ถ้าแวนแหลมผมเอาได้ แต่เพื่อนไม่อยู่เลย
ถอย
ก็ถ้าเดี๋ยวรอดูจังหวะนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เฮ้ย โอเค เพื่อนเราปิดได้นะครับ ตอนนี้ผมว่าผมจะออก เพราะว่าเขามี เอ คิว นะครับ โอ้โห แล้วซานิสโคตรสวย carry เราไปตีแดงผมนะครับ ตอนนี้ผมเลือดหมดแล้ว ผมว่าผมจะไปฟาร์มหาเลือดก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
เอ่อตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนครับทำเลนนะครับตอนนี้ เซตที่ผมออกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้นของแบบชิ้นเล็กที่เป็นกันเวทกับกันกายภาพไปก่อนนะครับ โอเคแล้วผมก็จะขึ้นดาบฟ้า
Oh, the melody of the
พอขึ้นดาบฟ้าเสร็จก็จะ เซต item ใหม่
flute takes me back to my home in the desert.
ผมกะว่าผมจะเอาแดงนะ
Stop! Smooth movement is key.
จริงๆผมอยากผลิตนะ แต่ผมจะเก็บไว้เล่นกับเลน Dark นะครับ พอ Dark จะเกิดนะครับ
Has destroyed a tower.
เฮ้ย ฟอร์กอน แอล Dark
skill สองถอยยังไม่พร้อม
Dark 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 โอ้ย ขึ้นมา
Ultimate.
ขึ้นมา
สัญญาณเน็ตปกติ
โอ้ ตอนแรกกะกะจะไปเอา Dark นะครับ ผิดแผนหมดเลย เพื่อนไม่ยอมเอานะครับ ไปบวกนะครับ แล้วคือทีมเราคือแบบอยู่กันสองตัวนะครับโดนปิดหลังแล้วนะครับ
Familiar at all.
ทีมี่ถึงกับเอือมครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เออ ต้องมีคนคิดอย่างนี้ดิ ตอนนี้อะไรเราบวกไม่พักเลยนะครับ มั่นใจจัด โอ้แล้วเพื่อน โอ้โห เพื่อนเอ๋ย ช่วยผมทีดิ
Has been defeated.
โอ้โอเคครับเขาอยู่ตัวเดียวนะครับ ถือว่าดีนะครับ อย่างนี้ ผมคิดดูว่าผมจะพากระต่ายไปแก๊งนะครับ
Shut down. Your team has
อ๋อแต่เขาขึ้นไม่ทันว่ะ นี่ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ เขามีล้างนะครับ โอเค ถือว่าเราคุ้มนะครับ ก็ผมจะให้ให้วีล่า เออ แต่ผมให้ไม่ทันว่ะ skill แม่งทำลายพอดีเลยอ๋อแล้วผมพาวีล่าเสียเลยวะเนี่ย เดินตัดขนาดนั้น วีล่ากูสาซุ่ม
ซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อนช่วยด้วย
จะดีเหรอ ผมว่าไม่ได้อะผมว่า carry เราปล่อย Dark กลางไวไปหน่อยครับ มัน เดินมันจะเคลียร์ง่ายสุดนะถ้าเกิดปล่อยตรงกลาง
I had this best friend back home, but
ถ้าเพื่อนๆได้ผม แนะนำปล่อยเลนข้างจะดีกว่า
never mind.
เลนกลางต้องปล่อยตอนที่แบบชนะ fight อะไรอย่างนี้ถึงจะคุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ชนะ fight พอดี โอ้แม่งเอ้ย คุยไปเลย <laughs> ไม่ต้องขยับ เออ
An enemy has been defeated.
เมื่อปล่อยเลนข้างมันจะเคลียร์ยากกว่านะครับ Dark มันจะเดินช้าด้วยแล้วก็เราสามารถดึงเล่นเลนกลางกับเลนข้างอีกฝั่งได้นะครับ เอาอะไรเราอีกแล้วครับ ผมไปส่งวีล่าเลยแล้วกันเพราะเขา warp มานะครับ
เคลียร์เลนก่อน
อ๋อ warp ไม่สุด carry เราเอามังกรนะครับโอเคผมไปเองนะครับ โอเค
ดีมาก
ก็ตอนนี้อาเลเราทำ wave นะครับตัวชนะโอเมนก็ห้าวหน่อยผมคิดอยู่ว่าจะไปรับวีล่านะครับ
ช่วยด้วย An ally has been defeated.
โอเค ขึ้นทันอยู่นะครับ
You have defeated
สวยไหมเนี่ยอย่างนี้
An ally has been defeated.
โอ้แต่เรา เราไปตีแท้งนะครับ carry เขายืนยืนอยู่
ถอย
นอกกำแพงครับ เฮ้ย สวนได้ปะ
Triple kill.
โอเค เลือดผมไม่มีแล้วผมไม่เอาแล้ว ผมว่าผมจะ warp กลับแล้ว เพราะเลือดไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะไป
We are friends.
ดันล่างดีไหมเพราะว่าเป็น Dark ใหญ่นะครับตอนนี้ครับ ulti เช็คหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนซ้อนเอาแล้วเดี๋ยวผมค่อยไป gank อีกทีนะครับ <coughs> ก็ผมจะทำ wave ตรงข้ามกับ object ฝั่งนะครับ จะได้ทำให้เขาแบบต้องส่งคนมากันนะครับส่วนผมก็
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สามารถแว้นไป gank กับเพื่อนได้เลยนะครับตอนนี้ ก็ set item ผมยังของยังไม่เต็มนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะโซนหรือว่าจะยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเอ้ยแต่เหมือนเพื่อนผมเอาแล้วอะ แล้วผมต้องไปแล้วถือว่าผมดัน wave ไปดึงคนไปทางนู้นได้แล้วนะครับ ตอนนี้ระวังอิลูเมียอย่างเดียวนะครับ โอ้โห ฝ่ายนี้ผมไม่เคยล้าน object ได้เลยวะ <laughs> เมนฝ่ามันคงแบบเฮ้ย มีฟาดิตหรือเปล่าวะ แต่ผมเป็น main offlane นะโอ้เพื่อนเพื่อนเหลือให้ผมมั่งเหลือให้ผมมั่ง เพื่อนเอาหมดเลยอ่ะ โอเคเรายังได้อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะดันล่างไปนะครับให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะครับแล้วเราก็ขี่ไป gank ตอนมี fight อะไรอย่างเงี้ย
โจมตี
โอเคผมเปิดให้เลยดิฟมาให้เลยมานี่ กลับไปเลยเพื่อน
An ally has been defeated.
โอเมนคงแบบ
An enemy has been defeated.
ไอเยส เป็ด ถ้าจะมาขนาดนี้
Skill ultimate
ทีมีเราจะโดนซาดิสทุบไหมอันนี้ผมลุ้นอยู่นะครับไม่รู้เขาอยู่ไหน
ยังไม่พร้อม
Slumbering.
แต่เพื่อนเราไม่มานะครับแล้วผมโดนทุบไปแล้วครับตีมี่บอกไม่ต้อง อุ้ย ผมน่าจะ ผมน่าจะไปชนแวนว่ะ
Destroyed a tower.
ผมดูไม่ทันไง อีเฟกมันวัยรุ่นไม่พอ
Destroyed a tower.
เอ้ย หลบก่อน เคออกมาออกมา
An ally has been defeated.
ไม่รู้ช่วยไงครับ
An ally has been defeated.
ก็ถ้าเวลาเราเคลียร์คลิปป่ามันจะได้เลือดนิดนึงนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ไม่อยากกลับบ้านก็ใส่ รูนดูดเลือดมาหน่อยนึงแล้วก็ตีคลิปฟาร์มมาเรื่อยๆก็พอได้อยู่ ครับเอาแหวนให้หน่อยดิ ฝั่งเรามัน ไปเล่นเลนที่มันคีปไม่เข้าครับเอ้ยแล้วตีมี่จะเอาจริงเหรอ ยังแข็งเลยนะฝั่งนู้นอ่ะ เคแวนโผล่แล้วนะครับ ผมกำลังดูของซานิสอยู่นะครับก็คือเขาเล่นสายแทงนะน่าจะเอายากแหละ แต่เพื่อนเรายังไงเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ผมจะรับวีล่าไปนะครับ แต่ไม่รู้เขาจะรู้ใจผมหรือเปล่านะแต่เขารู้แล้วแหละอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
อุ้ย ไอ้เคสมันผลักวีล่าตกรถพอดีนะครับเมื่อกี้ ก็สำหรับใครที่ ขี่ Bijan นะครับผมก็คือผมจะบอกให้ว่า ตัวมันกันซีซีตอน
I had this best friend back home, but
ขึ้นรถแต่ว่าเพื่อนที่อยู่ข้างบนที่ซ้อนมาจะไม่กัน
never mind.
สามารถโดนสตันตกรถได้นะครับ เพราะผมเคยเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนผมโดนแก๊กนะครับ ก็เลยรู้ว่าเออตัวมันไม่กันซีซีตัวที่ซ้อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าดัก
Time is a compass that guides you to the most precious thing in your life.
ดีกว่า นะครับ จริงถ้าลุมซานิส อาจจะได้นะครับ เพราะอยู่ตัวเดียว ผมว่าเอายากว่ะ ต้องให้มันออกมาลึกๆครับ ตอนนี้ก็เคลียร์เวฟไปก่อน แวนอยู่กับซานิสนะครับ ผมก็จะส่องๆไปก่อนเนาะ เพื่อนเราเหมือนจะเอาสุดนะครับมันจะได้หรือเปล่านะ
Tenacity are foundations of the
ก็ตอนนี้ผมกลัวอยู่นะครับว่าซานิสจะเล่นผมหรือเปล่านะครับ เขายืนบังกันดีผมทนไม่ได้ครับ โอ้โหผมว่าอย่างนี้ไม่ไม่สวยแล้ววะ
Ultimate. An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้โห เพื่อนเราเล่นลึกไปนะครับ
Ultimate.
ผมเข้าไม่ได้เพราะว่าเขาบังดีครับ
Onslaught.
จริงผมน่าจะเคลียร์ผมเคลียร์ให้เขา
Kill.
เออล่ออีกฝั่งออกมาไกลๆนะครับเพราะว่ามันขึ้นบ้านไม่ได้ดูจากเท่าที่เห็นนะครับตอนนี้ผมคิดว่าผมจะวัดใจดีไหม แต่ผมไม่กล้าวัดว่ะ เลือดเต็มก็กล้าอยู่เอาไงดีเนี่ย รีก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมจะรีเลือดแล้วผมจะไปทำ wave
Oh, the melody.
บนนะครับ
On, my friend!
เพราะว่ามันเป็นฝั่งตรงข้ามกับ Dark นะครับ เขาจะได้ส่งคนมากันนะครับ ก็ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะเปลี่ยนเกาะ เกาะเอ่อ slow เป็นเกาะเกิดนะครับ
กำลังรอเกิด
กำลังคิดอยู่นะฮะ
Time is a compass that guides you to the most precious thing in your life.
โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดแล้ว ก็จะไปรับ wave กลางก่อนนะครับ แล้วก็รีบไปดู Dark นะครับ ก็แวนโผล่นะครับ ตอนนี้คิดว่ามีสิทธิ์โซน Dark ได้นะครับ โอเคครับโผล่หมดครับ เหลือซานิตัวเดียวที่ยังไม่โผล่นะครับ คือตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนมารวมนะครับ
If I can get people to know.
เพราะผมทำ wave บนไปให้แล้ว เอ้ย เอาได้นะตัวเดียว ไม่ค่อยน่าตามต่อ โอ้โห
An
ทั้งฟาดซะ
defeated.
อ้ออันนี้ผมเปิดไม่ค่อยดีนะครับ
Ooh.
ไม่รู้จะทำไงวะ
Been defeated.
เพื่อนอยู่ไม่ครบนะครับ เหมือนจะเปิดสวยแต่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไง เออเวียเลนยืนอย่างโหด แต่ว่าแวนฟรีอ่ะ เอ้ย โอ้โห ถอยเลย
Enemy bloodbath.
รีเลือดเลยครับ รีเลือดครับ รีเลือดครับ รีเลือดครับ
Your tower has been destroyed.
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอ๋อเรียบร้อย
Ace.
ล้วงแวนก็ไม่ได้ล้วงยังไงมันกันขนาดนั้น
An ally has been defeated.
สู้ซานิสก็ไม่ไหว ตัวผมเหรอ
Your tower has been destroyed.
ผมเสียดายนะครับวีล่าเราจริงๆปล่อยไปเลย เอาเลือดเต็มยังเล่นง่ายนะครับ โอ้โหแปลกครับผม ก็ เออก็พลาดไปนะครับตานี้ สู้ไม่ไหว